สวัสดีค่ะ พี่ปานาอานะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ในคลิปนี้ลินจะไม่เปิดเพลงนะคะ ไม่ฉะนั้นเสียงจะยิ่งไม่ได้ยินนะคะ เสียงไม่มี แต่ก็อยากแบ่งปันนะคะ เสียงแค่เบาค่ะ ไม่ใช่เสียงไม่มีนะคะ เสียงยังมีแค่เสียงเบานะคะ ฉะนั้นคลิปนี้นะคะ สำหรับคนที่เปิดใจรับฟังกันจริงๆเท่านั้นนะคะ <laughs> ถึงจะเข้าใจนะคะ ต่อให้คนที่ไม่เปิดใจรับฟังกัน ต่อให้รินนะคะ ถือไมค์จ่อปากพูดยังไง คนคนนั้นก็ย่อมไม่ได้ยินนะคะ อยู่แล้ว เพราะว่าเขาไม่ได้เปิดใจฟังนั่นเองนะคะโอเคนะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ รินก็จะมาพูดถึงนะคะ เป็นบางข้อนะคะ บางเนื้อหานะคะ เกี่ยวกับคลิปมหากาพย์ 21 วันของครูสิตาใน Day 3 นั่นเองนะคะ ว่าในคลิปนี้นะคะ ให้อะไรบ้างแก่คนที่จะเข้าไปดูเข้าไปเรียนนะคะ ก่อนอื่นลินก็ขอเกริ่นก่อนนะคะ เช่นเคยเลยนะคะ ขอเกริ่นนิดนึงสำหรับนะคะ หากใครที่เพิ่งมาได้รู้จักกันนะคะ ใครที่เพิ่งมาได้ยินนะคะ กฎนี้นะคะเนื้อหานี้ลินจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วก็แนะนำบอกต่อนะคะ ซึ่งเป็นกฎที่เป็นกฎธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติจริงๆนะคะ เป็นกฎที่มันอยู่มากับโลกใบนี้นะคะ เมื่อมีโลกกำเนิดนะคะ <laughs> นะลินก็เชื่อว่ากฎนี้มันก็มาพร้อมกับโลกนี้แหละค่ะ อย่างเช่นนะคะ กฎแรงโน้มถ่วงนั่นเองนะคะ ที่เราทุกๆคนนะคะ รู้จักกันดีทุกคนที่สาเหตุที่เรายืนอยู่บนพื้นดินนี้ได้นะคะ ก็ด้วยกฎแรงดึงดูด กฎแรงโน้มถ่วงนั่นเองนะคะ ที่ดึงดูดเราไว้ไม่ให้เราลอยขึ้นนะคะ ส่วนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ ที่รินจะมาพูดถึงในคลิปนี้ หรือบางคนก็เรียกว่ากฎทางฟิสิกส์ควอนตัมนะคะ ได้ยินอยู่เนาะ <laughs> ตราบใดที่ยังเปิดใจฟังริน รินเชื่อว่าทุกคนจะได้ยินและเข้าใจในสิ่งที่รินแบ่งปันและบอกต่อนี้แน่นอนนะคะ วันนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศสวยๆนะคะ รับชมกับบรรยากาศดีๆนะคะ โอ้ก้อนเมฆสวยมาก โอเค กลับมานะคะ นะคะ ซึ่งนะคะ รินได้รู้จักกฎนี้นะคะ ผ่านครูสิตานะคะ ครูสิตา ชื่อเพจของครูนะคะ ครูสิตาพรสวรรค์ปันเองได้นะคะ และครูสิตาก็ได้รับฉายานะคะ เป็นราชินีแห่งกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ ครูที่ออกมาสอนเกี่ยวกับกฎนี้ค่ะ ทั้งครูทั้งโค้ชนะคะ ก็มีเยอะแยะมากมายค่ะในประเทศไทยนี้และทั้งในต่างประเทศนะคะ แต่กระนั้นนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ก็คิดแล้วเป็นแค่ 10% นะคะ ของคนที่รู้จักกฎนี้นะคะ ซึ่งรินนะคะก็เป็นผู้ที่โคตรโชคดีนะคะ ที่ได้เป็น1ใน 10% นั้นที่ได้รู้จักเจ้ากฎนี้นะคะ ซึ่งถ้าใครที่เพิ่งมาได้รู้จักในคลิปนี้นะคะ ถือว่าคุณก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โคตรโชคดีนะ เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะคะ ก็รินก็เห็นว่านะ คือกฎเนี้ยเราใช้กันอยู่แล้วทุกคนนะคะ ปกติ แต่ว่าเราไม่รู้จักว่าเราใช้เนี้ยเป็นเขาเรียกว่ากฎ นี้ แล้วก็ จึงทำให้คนหลายๆคนนะคะ และก็ รินเองเมื่อก่อนก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ไปใช้ผิดวิธีนะคะ ซึ่งถ้าใช้ในด้านที่ไม่ดี มันก็จะเกิดโทษมหันต์กับตัวเรานั่นเองนะคะ และถ้าเรานะคะ รู้จัก นำไปใช้ในด้านดี มันก็จะเป็นผลดีอันมหาศาลกับตัวเราเองเช่นกันนะคะ จนถึงไปถึงคนรอบข้างของเรานะคะ ที่อยู่ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวเพื่อนฝูงอะไรนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็จะได้รับผลดีๆ จากการที่เราใช้กฎ จักรวาลกฎแรงดึงดูดนี้ให้ถูกต้องนะคะ และใช้ในทางที่ถูกนะคะ ถึงนั้น <laughs> โอเค กลับมานะคะ แล้วบางคนอาจจะสงสัยในเมื่อมีคน ออกมาเป็นครูเป็นโค้ชในการ เผยแพร่กฎนี้นะคะ เยอะแยะแล้วทำไมครูสิตาถึง ได้ฉายาว่าเป็นราชินีแห่งกฎจักรวาลนะคะทำไมต้องเป็นครูสิตานะคะ ก็เพราะว่า ครูสิตาค่ะ เป็นคนที่คิดค้นพบเทคนิคการใช้นะคะ เจ้ากฎนี้ให้เกิดผลอย่างรวดเร็วแบบสปืดสปาดนั่นเองนะคะ แล้วก็ได้ผลดีอย่างดีเยี่ยมทีเดียวทำให้ครูสิตานั้นนะคะ สร้างผลงานผลลัพธ์นะคะ สร้างธุรกิจนะคะ ทะลุ100 ล้านแซงหน้าทุกคนนะคะ ที่ใช้กฎนี้ในการสร้างชีวิตนะคะ ก็คือทำนะคะ ยังจะพูดเป็นหลักๆใหญ่แล้วกันนะ ทำสร้างยอดธุรกิจสร้างแบรนด์นะคะ ทะลุ100 ล้านโดยใช้เวลาแค่7 เดือนนะคะ ส่วนใครที่ฟังดูแล้วน่าตื่นเต้นอยากรู้จักจังเลยนะคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ อยากรู้จักผู้หญิงคนนี้มากขึ้นนะคะ เพราะที่ลินพูดมาแค่บางส่วนเล็กนิดเดียวนะคะ ประวัติของครูสิตานะคะ เพื่อเป็นความระทึกใจเหลือไว้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆพี่ป้าน้าอานะคะ ได้ไปนะติดตามครูสิตาเขานะ ถ้าอยาก เป็นคนหนึ่งที่ เป็นคนโชคดีตลอดเวลานะคะโดยการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดไปในทางที่ถูกต้องนะคะ ด้วยครูสิตาก็ได้ ออกคลิปมหากาพย์21 วันนี้นะคะ ให้กับทุกคนที่ต้องการเป็นคนโชคดีตลอดไปนะคะให้ได้มาเรียนรู้มารู้จักกับเจ้ากฎนี้นะคะ แล้ว จำเป็นไหมที่จะต้องเรียนกฎนี้ ถามว่าจำเป็นไหมสำหรับรินนะคะและอีกหลายๆคนเขาก็มองว่านะคะคลิปมหากาพย์ของครูสิตานี้ เป็นเสมือนนะคะ ที่เราก่อนที่เราจะมาอ่านตัวหนังสือเป็นประโยคออกได้เราก็ต้องผ่านการเรียนกอไก่ถึงฮอนกฮูก ขออภัยอาจจะมีน้ำลายซิลิฟูกระเด็นหน่อยนะคะเนี่ย เหมือนคนที่ต้องเรียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะต้องผ่านการเรียน อักขระทุกตัวนะคะก็เช่นเดียวกันนะคะที่จำเป็นต้องเรียนมหากาพย์21 วันค่ะเพราะมหากาพย์21 วันนะคะมัน เป็นการ ปูทางปูพื้นเคลียร์ อะไรทุกๆอย่างที่เราไม่ควรจะเก็บไว้เพื่อเป็นตัวเหนี่ยวฉุดรั้งที่จะทำให้เรา ใช้กฎนี้ให้เกิดผลประโยชน์ได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ลินก็จะมาพูดถึงใน Day 3 นะคะว่า ถ้าเราไปเรียนใน Day 3 นี้จะให้อะไรกับเราบ้างนะคะ ใน Day 3 นะคะครูสิตาเขาก็จะ สอนให้เรานะคะรู้จัก ขอบคุณนะคะขอบคุณ คนในครอบครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเราเอง ปู่ย่าตายายพ่อแม่นะคะพี่น้องนะคะญาติพี่น้อง นะขอบคุณอย่างไร ให้เกิดพลัง ดีๆกับตัวเรานะคะ ส่งผลให้ ตัวเรานั้นกลายเป็นคนที่โชคดีตลอดเวลานะคะและยังไม่พอนะคะ ครูสิตาก็สอนนะคะในคลิปนี้นะคะ การ ใส่โปรแกรมให้กับตัวเรา เป็นคนโชคดีและมั่งคั่งนะคะ ตอนที่เราจะนอนนะคะ และครูสิตาก็ยังสอนนะคะวิธีสังเกตการนะคะสังเกตการเหตุการณ์สถานการณ์ ต่างๆที่มันเข้ามาหาเราในแต่ละวันนะคะในแต่ละวันที่มีเหตุการณ์สถานการณ์เข้ามาหาเรา เราควรจะรับมือแบบไหนนะคะไม่ให้สติเราหลุดไม่ให้เราเผลอตัวนะคะ เอาตัวเองไปอยู่ในอารมณ์ด้านลบซึ่งเป็นพลังงานที่ไม่ส่งเสริมให้เรานั้นเป็นคนโชคดีนั่นเองนะคะ โอเคเอาล่ะ โอเคในคลิปนี้นะคะก็มันก็มา แนะนำแบ่งปันนะคะส่งต่อเรื่องราวดีๆนะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าคุณอยากเป็นคนโชคดีก็ลองเข้าไปเรียนดูนะคะเรียนฟรีนะคะ คลิกลิงก์ข้างบน ของลินที่ลินลงไว้ข้างบน คลิปนี้ได้เลยนะคะ จริงๆถ้าไม่เข้าลิงก์ก็ได้อยากไปเรียนใน YouTube ก็ได้ค่ะมีมากมายเหลือเกินค่ะคลิปมหากาพย์21วันโดยการเผยแพร่จากลูกศิษย์ครูสิตาหลายๆคนนะคะ แต่ว่า ในคลิป YouTube นะคะกับ เรียนผ่าน ในลิงก์เนี้ยนะคะที่สมัครไปเรียนผ่านในลิงก์เนี่ยมันจะแตกต่างกันตรงที่ ถ้าอย่างในลิงก์เนี่ยก็จะเป็นเข้าไปปุ๊บเข้าเนื้อหาเลยค่ะแต่ถ้าเป็น YouTube ก็ อาจจะมีกล่าวทักทายของครูเขานะคะเหมือนกับไลฟ์สดปกติทั่วไปก็มีกล่าวทักทายลูกศิษย์อะไรเงี้ยก็มีคุยบ้างนะคะแล้วก็มี สอนปะปนไปรวมๆกันนะคะถ้าใครชอบ แบบไหนก็ไปเรียนแบบนั้นนะคะชอบแบบใน YouTube ก็ไปเรียนใน YouTube แล้วชอบแบบในเรียนแบบในลิงก์นะคะเข้าปุ๊บเข้าเนื้อหาเลยอะไรแบบนี้นะคะก็คลิกไปดูได้ทั้งสองที่นะคะแล้วก็เลือกเอาตามที่เราสะดวกใจนะคะแล้วก็ครูที่สอนเกี่ยวกับกฎนี้มีหลายคนนะคะครูโค้ชอย่างที่ลินบอกนะคะเราก็สามารถเลือกไปเรียนได้นะคะเอาที่เราฟังแล้วเข้าใจแล้วก็นะคะ เราทำตามได้นะคะ เพราะว่าครูสิตาเขาก็ไม่ได้ จำกัดว่าต้องมาเรียนกับครูคนเดียวนะคะโอเคไปเลือกเรียนตามสะดวกใจสบายใจได้เลยนะคะลินก็มาแบ่งปันส่งต่อนะคะในฐานะที่เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ได้ เรียกว่าเป็นคนใหม่ในร่างเดิมนะคะได้ชีวิตใหม่ในร่างเดิมนะคะ โดยไม่ต้อง รอชาติหน้านะคะ โดยนะคะครูคนแรกที่รินรู้จักก็คือครูสิตานั่นเองนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว ไปรักษาเสียงต่อไปซดน้ำหนาว ไปแล้วค่ะโชคดีทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามา <laughs> รับชมรับฟังนะคะ สำหรับใครที่อยู่ฟังนะคะ แม้ว่าเสียงรินจะเป็นแบบนี้นะคะโอเค